ครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้ก็ยังคงเป็นบอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับนะก็ ลูกนี้นะครับต้นนี้นะครับเป็น ทรง ก้นมดนะครับกะลาจิ๋วนะครับก็ตอนนี้เราเพาะเลี้ยงในน้ำนะครับกับขุยมะพร้าวเนี่ยตอนนี้รากเขา จนมาถึงก้นแล้วนะครับตอนนี้รากเขาเริ่มงอวันนี้ก็เลยจะเอามาลงกระถาง นะครับกระถางอ่าก็จะเป็นกระถางแบบ ดินเผาเนาะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเริ่มแรกนะฮะก็ จะ เอา มะพร้าวสับนะครับ ลองก้นกระถางก่อนนะครับ ใช้ดิน ดินก็จะเป็นดิน ผสมสำเร็จนะครับเป็นดินถุงนะครับ ต่อไปเราก็จะ ตัดตรงก้นขวดตรงนี้นะครับเพื่อให้รากเขาลงไปหาดินได้เนาะ ก็ ผมจะเอาดินออกอีกนิดนึงนะครับมันสูงกันไปเนาะ ก็เทียบดูนะครับ ต้องการโชว์รากสูงขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่าเอา จากนี่มานี่ก็ประมาณนี้นะก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวตัด ก้นขวดออกราก นี่ครับรากเขา ก็ จะเอาดิน ใส่นะครับแล้วก็เลี้ยงในนี้อีก เลี้ยงในกระถางอีกสัก เดือนสองเดือนนะครับเดือนสองเดือน เราค่อยมา เอาขวดออกนะ โอเคก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะกรีดนะ ทางนะกาบ กรีดคุมทรงไว้นะครับ ให้ เขาแค่แกนเนาะเราก็ต้องกรีด กรีด ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มัดประคองยอดไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วสักสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็ มากรีดแต่งใหม่อีกรอบหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ทรงที่พอใจนะ จนกว่าเขาเริ่มแตกใบจริงเมื่อไหร่นะเราค่อยว่ากันอีกทีนึง อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปรดน้ำตามปกตินะครับ รอ ให้เขาราก แต่ละเราต้องใช้ ผ้าคลุมกะลาไว้ก่อนนะครับ คลุมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เรา ตากแดดนะครับ ทำให้กะลา เขาร้าวได้นะครับก็แตกได้นะ เกิดความเสียหายนะ เพราะฉะนั้นคลุมผ้าน้ำ เปียกๆนะครับ คลุมไว้ก่อน นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ